ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ก่อให้เกิดมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงขึ้น อันจะเป็นอนุสรณ์แห่งความจงรักภักดีของปวงประชาที่มีต่อพระองค์ตลอดไป นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ยังจะเป็นแหล่งสืบสานพระปณิธาน ปลูกป่า สร้างคน อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และแล้ว ณ วันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2541 ก็ได้มีการตราพระราชบัญญัติจัดตั้งมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงขึ้น โดยให้มีฐานะเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐที่มิใช่ส่วนราชการ และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้เริ่มก้าวเดินไปบนเส้นทางของอุดมการณ์แห่งความเป็นสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำ มีการพัฒนาผืนแผ่นดินณบริเวณดอยแง่ม อันเป็นสถานที่ตั้งที่ได้เลือกสรรแล้วว่ามีสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่โดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ แต่ก็ยังคงรักษาสภาพเดิมของธรรมชาติไว้ พร้อมทั้งฟื้นฟูให้งอกงาม ตามแนวพระราชดำริที่จะทรงปลูกป่าและสร้างคน อาคารและภูมิทัศน์ได้ถูกออกแบบอย่างมีคุณค่าเป็นระบบเพื่อรองรับความเติบโตทางการศึกษาในอนาคต ทางด้านวิชาการก็ได้มีการระดมสมองจากผู้รู้ทุกหมู่เหล่า ร่วมกันกลั่นกรองความคิดให้เกิดเป็นแผนพัฒนาทางวิชาการในระยะ 10 ปีแรกอย่างสมบูรณ์ โดยมุ่งหมายให้เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่มีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษแต่แรกเริ่ม ด้วยความเป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้อยู่ในระบบราชการ ทำให้มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มีความคล่องตัวในการบริหารจัดการ สามารถสร้างระบบบริหารที่มีความเหมาะสมกับหลักการ แนวคิด และสภาพการของตนเองที่เป็นมหาวิทยาลัยใหม่ ต้องการความมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ระบบการบริหารแบบรวมบริการไว้ที่ส่วนกลาง แต่แยกภารกิจด้านการปฏิบัติไว้ตามหน่วยต่างๆ ก่อให้เกิดการประหยัดและประโยชน์สูง จากนักศึกษารุ่นแรก 62 คน ในปีการศึกษา 2542 ณ บัดนี้ ปีการศึกษา 2550 มีนักศึกษาทั้งสิ้น 7,111 คน จากทุกจังหวัดในประเทศ นอกจากนี้ยังมีนักศึกษาต่างชาติประมาณ 200 คน จากทั้งสหรัฐอเมริกา อังกฤษ อิตาลี ออสเตรีย ภูฏาน อินโดนีเซีย เกาหลี จีน พม่า ลาว และกัมพูชา จาก 2 สำนักวิชา 2 หลักสูตรในปีแรก เป็น 9 สำนักวิชา 50 หลักสูตร ทั้งระดับปริญญาตรี และบัณฑิตศึกษาในปีปัจจุบัน ทุกสำนักวิชา ทุกสาขาวิชา มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถ พร้อมสำนึกในความรับผิดชอบต่อสังคม มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้ผลิตบัณฑิตออกไปแล้วรวม 5 รุ่น เป็นจำนวน 1,942 คน บุคคลเหล่านี้ล้วนได้รับการยอมรับว่าเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ มีความรับผิดชอบ และรอบรู้ในสาขาที่ศึกษาเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านภาษาอังกฤษและคอมพิวเตอร์ อันสามารถนำไปใช้งานได้อย่างเหมาะสม ทางด้านการวิจัย มหาวิทยาลัยสนับสนุนและส่งเสริมให้ทั้งอาจารย์ และนักศึกษาทำการวิจัย ด้วยมุ่งมั่นจะเป็นแหล่งสร้างเสริมภูมิปัญญา และพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ ดังจะเห็นได้ว่า นับตั้งแต่แรกดำเนินการจวบจนปัจจุบัน คณาจารย์ของมหาวิทยาลัยได้ทำการวิจัยไปแล้วกว่า 173 เรื่อง ล้วนมีประโยชน์ทางด้านวิชาการและการพัฒนาประเทศ ในด้านการบริการวิชาการแก่สังคม มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ยึดหลักการของการเกื้อหนุนกันและกัน ระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชน ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน มหาวิทยาลัยได้นำความรู้ออกสู่ชุมชน ทั้งในรูปของการอบรม สัมมนา และการบรรยายทางวิชาการ การถ่ายทอดเทคโนโลยี การวิเคราะห์ทดสอบ และกิจกรรมอื่น ๆ อย่างต่อเนื่อง ผู้รับบริการเป็นประชาชนทุกสาขาอาชีพ รวมถึงข้าราชการ พนักงานองค์กรของรัฐ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ครู นักเรียน และบุคคลทั่วไป พื้นที่การให้บริการกระจายครอบคลุมไปทั้งจังหวัดเชียงราย และจังหวัดอื่น ๆ ทั่วประเทศ ในด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เน้นการส่งเสริมเอกลักษณ์ของความเป็นชาติ และวัฒนธรรมล้านนา และได้จัดกิจกรรมหลากหลาย ทั้งในและนอกสถานที่อย่างต่อเนื่องตลอดปีการศึกษา มีการตั้งชมรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น สนับสนุน ส่งเสริม ให้นักศึกษาและบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรม ร่วมพิธีตามประเพณีนักขัตฤกษ์และวันสำคัญต่างๆ นอกจากชุมชนและสังคมทั่วไปแล้ว มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ยังมีโครงการร่วมกับหน่วยงานชั้นนำภายนอกอีกมากมาย เช่น มีความร่วมมือกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ในการจัดทำโครงการต้นแบบพัฒนาครู และยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนตัวอย่าง 11 โรงเรียนในจังหวัดเชียงราย มีความร่วมมือกับคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งประเทศไทย ในการดำเนินการโครงการต้นแบบศูนย์ทางไกลเพื่อการศึกษาและพัฒนาชนบท เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวามหาราช แก่โรงเรียนในชนบทของจังหวัดเชียงราย มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้มีข้อตกลงทางวิชาการกับสถาบันการศึกษานานาประเทศ ทั้งสหรัฐอเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส อังกฤษ ออสเตรีย เยอรมัน ญี่ปุ่น และกลุ่มประเทศในภูมิภาคลุ่มน้ำโขง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้น มีความร่วมมือกันในด้านการจัดการเรียนการสอนภาษาและวัฒนธรรมจีนอย่างต่อเนื่อง จากป่าเสื่อมโทรม สู่ความเป็นเมืองมหาวิทยาลัย ที่ร่มรื่น กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม พร้อมภูมิสถาปัตย์ที่งดงาม มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มีความมุ่งหมายที่จะเป็น University in the Park มุ่งมั่นที่จะพัฒนาพื้นที่ทั้ง 4,997 ไร่ของมหาวิทยาลัย ให้เป็นสวนพฤกษศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชา ภายในระยะเวลา 5 ปี ด้วยเป้าหมายจะให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียน นักศึกษา และประชาชนชาวเชียงราย ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ดิน และน้ำ นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศูนย์ความเป็นเลิศด้านการพัฒนาสุขภาพและความงาม โดยบูรณาการการใช้ศาสตร์การแพทย์แผนไทยประยุกต์ การแพทย์แผนปัจจุบัน และเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาสุขภาพและความงามแบบองค์รวม
แหล่ง
9 ปีที่ผ่านมาเป็น 9 ปีแห่งการบุกเบิก สร้างสรรค์ พัฒนา เป็น 9 ปีแห่งความเหนื่อยยากที่ท้าทาย แต่เราไม่เคยท้อถอย ยังพร้อมที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างไม่ย่อท้อ มุ่งมั่นต่อยอดการพัฒนาเป็นมหาวิทยาลัยแนวหน้า บนแนวคิดของการสร้างคน สร้างคุณภาพ และบ่มเพาะคุณธรรม มุ่งมั่นในปณิธานของความเป็นมหาวิทยาลัยแห่งโอกาสที่ผู้อยากเรียนจะได้เรียน จะไม่มีนักศึกษาคนใดต้องออกจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้เพราะความยากจน ขอเชิญทุกท่านมาร่วมอุดมการณ์กับเรา อุดมการณ์ของการสร้างคน สร้างคุณภาพ เพื่อสร้างสรรค์จรรโลงผืนแผ่นดินนี้ ตลอดไป